สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมา วันนี้บ่าวช้างมีโอกาสได้มา พาพี่น้องมาเบิ่งงานแข่งเรือประเพณีนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอกมลาไสย แล้ว ตอนนี้กำลังสิพาเข้าในงานนะครับ ไปเบิ่งว่ามีหยัง เบิ่งมีหยังขายเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่คืองานแข่งเรือประจำปีของเพิ่นนะครับ ของค้าของขายของอยู่ของกินก็มี คือคล้ายๆกับงานวัดนะครับ นี่คืองานเป็นเปิดงานประเพณี บุญแข่งเรือเนาะครับ
ไอติมโดบอีกแล้ว
ตอนนี้ก็เพิ่ง5 โมงกว่าๆนะครับ คนกับบ้านหลายนะครับ กลางค่ำกลางคืนก็จะมีมหรสพสมโภชตลอดคืนนะครับ มีหมอลำมี วงดนตรี หลายอย่างหลายแนวครับ ตอนนี้ก็ยางอยู่ครับคนบ่หลาย เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง ด้านในเนาะครับไปเบิ้งไปเรื่อยๆว่ามีหยังเป็นตะเบิ้ง
เขาทำให้มันง่ายดิแต่จะทำให้มันยากอะ
เดี๋ยวพาไปเบิ้งหม่องเขาแข่งเรือน้ำครับ
ก่อนได้ค่ะโกงนะคะ
ของกินหลายดีครับ คนก็ เพิ่มหลายทางบุญในสวนสนุก
เชิญทางนี้เลยนะครับ ขนมจากโค้กวุ้นคอนดอกชีสผัดไทยยำแซ่บบางแสนบ้าจ่างเกาลัดเยาวราชร้อนๆเชิญทางนี้เลยนะครับ ขนมจากโค้กวุ้นคอนดอกชีสผัดไทยยำแซ่บบางแสนบ้าจ่างเกาลัดเยาวราชร้อนๆ
แล้วอยู่น่ากินหลายดีพี่น้อง
เลขหกเลขหก
อันนี้ไม่ยัง สลาย
หมายเลขต่อไปเลข8 8 8 8
ไปเบิ้งเขาเจ้าแข่งเรือครับ
8นะจ๊ะ เลข8เลข8หมายเลข8ดูค่ะลุงโต สองคนคุณด้วยสองคนมาเลขเป็นคน
ทางตึมๆเนี่ยคือทางสวนสนุกนะครับ คนมาเบิ่งแข่งเรือหลายครับท่าน ขนาดไหนนะครับเนาะ คนกับว่าปานใดปานใดคนมื้อนี้ ตรงข้างสถานีตำรวจเพิ่นมีงาน บุญแข่งเรือเนาะครับหมอหันก็มี ของขายคือกันมีสวนสนุกมี เนี่ยอยู่ในกินขายหลายคือกันครับคนอาจจะไปพุ่นก็มีครับ ก็เป็นคนบ่หลายปานใด อันนี้มันก็เป็นตลาดนัดตลาดแลงบ้านเฮาธรรมดา ตอนนี้ฝนกำลังมืดมากแล้วครับเนี่ย ฝนเริ่มรินแล้วครับฝนเริ่มรินแล้ว
เมื่อเราบอกไก่
ขายแนวอยู่แนวกินเฮา แนวอยู่แนวกินแนวกินแลงนี่แหละครับแนวอยู่แนวกินก็ได้ คนซื้อแนวไปกินแลงไงครับ มีอาหารสำเร็จ หอมขนมนะครับ โอ้นี่ยายมาขายอีกแล้ว เออครับ อันนี้กับข้าว สำเร็จแล้วครับคน ก็สิข้านเฮ็ดคนก็ซื้อไปกินได้ครับ
เอาอีกแล้วมันเป็นยังมือนี่เฮา
นี่ฝนกำลังรินนะครับ ครับ นี่ขนมตาลครับ
น้ำตาลจ้าน้ำตาลจ้าปลาข้นปลาแกงจืดปลาปลา
หมกปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกแก้ว3 ห่อ 50
โอ้ยไปได้มากเห็นว่าปลาลูกคอก มีตลอดนะ
แกงจ้า
<laughs> อันนี้ไข่ห่างฮะ ของก็บ่ขายหลายนะครับ พอดีมันมีงานตรงกัน ไปเบิ่งคนหุ่มหยังครับร้าน โอ้ ร้านนี้ขายกับข้าวนะครับ น่ากินบ้านเฮาเหรอครับ คนหุ่มเต็มเลย
3 โมง 50 ค่ะ ปลาลูกคอกขายเองเลยค่ะ
ปลาลูกคอก มันบ่อึดปลาเนาะ ข้างนี้ นี่แหละครับชีวิตแม่ค้าตลาดนัดเนาะครับ เจอฝนตกมากก็ลำบาก ฝนตกมากกะทันหันนะครับ บางร้านเก็บบ่ทัน เปียก
45 บาท
ฝนตกนะครับตอนนี้ โอ้ ปลา
มาเลยจ้า หมดแก้ตาแล้วเด้อค่ะ
ฝนก็ตกจาดแม่ค้าเนาะครับ แต่ว่าสิมาอยู่ครับ ฟ้าฮ้องบึ้มๆ อยู่ เลยบ่ได้ซื้ออิหยังเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้ออิหยังสู่พี่น้องกินเลย ฝนตกค่ำ ทำนี่คนเนาะ น้องเนาะ พอดีฝนตกแฮง พ่อค้าแม่ค้าก็เอาผ้าเอาฮ่มมาปิดหมดแล้ว เอามีโอกาสบ่าวช้างสิพาพี่น้องมาย่าง แล้วก็มาซื้อกินเนาะ ว่าอิหยังซื้อกินหยังแน่ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เนาะ เอาสั้นๆ แบบนี้แหละครับ เพราะว่าฝนตก พ้อกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ